สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในการเข้าสู่ธรรมในครั้งนี้ ผมในฐานะศิษยาภิบาล ของคริสตจักรนะครับอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องได้เข้าสู่ Daniel's Plan Daniel's Plan คืออะไรครับ พระคัมภีร์กล่าวถึงร่างกายของเราว่าอาหารมีไว้สำหรับท้องและท้องก็สำหรับอาหารแต่พระเจ้าจะทรงให้ทั้งท้องและอาหารสูญสิ้นไป ร่างกายนั้นมีไว้สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้ามีไว้สำหรับร่างกาย ร่างกายครับเป็นของพระเจ้านะครับพี่น้องครับ พระเยซูได้ทรงจ่ายราคาให้กับชีวิตของเราให้กับร่างกายของเรานี้บนไม้กางเขนครับพระองค์ทรงใช้พระวรกายหรือร่างกายของพระองค์ตาย สิ้นพระชนและเป็นขึ้นจากความตายร่างกายนี้จึงมีชีวิตมีคุณค่า ฉะนั้นการให้การดูแลรักษาตัวเองร่างกายของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า ร่างกายของเรานั้นเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ และพระเจ้าคาดหวังให้เราดูแลรักษาร่างกายนี้ แล้ว Daniel's Plan คืออะไร Daniel's Plan ก็คือผู้เผยพระวจนะดาเนียลนั่นเองครับ เป็นบุคคลในพระคัมภีร์ที่แข็งแกร่งแข็งแรงทางด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณความคิดสติปัญญาเขาถวายอุทิศชีวิตให้กับพระเจ้า โดยการเริ่มต้น เลือกทานอาหารที่พระเจ้าประทานให้ ดาเนียลติดตามพระเจ้าอย่างอุทิศตัวเองครับ โดยเริ่มต้นจากการเลือกรับประทานอาหารธรรมชาติ พี่น้องครับหลักฐานปรากฏอยู่ในดาเนียลบทที่หนึ่งข้อสิบสองนะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ขอท่านจงทดลองผู้รับใช้ของท่านสักสิบวัน ขอให้เขานำผักมาให้เรากินและน้ำมาให้เราดื่ม พี่น้องครับ กินผักกับกินน้ำครับก็คือ Daniel's Plan Diet ครับ การเลือกอย่างนี้แสดงถึงจุดยืนที่สำคัญ ทางด้านจิตวิญญาณว่าเขาวางใจพระเจ้า ซึ่งการวางใจพระเจ้านั้นเขารู้ว่านี่คือเรื่องราวของจิตวิญญาณครับซึ่งต้องประสานกับร่างกาย ถ้าร่างกายอ่อนแอก็ไม่สามารถที่จะส่งผลกระทบทางด้านดีทั้งบวกกับจิตวิญญาณได้หรือในทางกลับกันถ้า ร่างกายแข็งแรง เขาก็จะสามารถทำให้จิตวิญญาณเขานั้นได้ส่งผลดีสนับสนุนจิตวิญญาณของเขา ฉันในฉันนั้นครับพี่น้องครับในชีวิตของเรา ถ้าเราตั้งใจทำ Daniel's Plan Diet นะครับ ก็ผมรับรองครับว่าดีแน่นอนเพราะว่าเป็น plant based นะครับ ซึ่ง การความจริงแล้วการกิน plant based นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณครับแต่เมื่อเรากิน plant based เราอดอาหารอดอาหารหวานอดอาหารเนื้ออดอาหารสัตว์ พี่น้องครับเราตั้งใจอดและเราเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณครับเราจะได้ ประโยชน์สองประการ สองเด้ง ก็คือเราได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยและเรามีเวลาที่จะจัดสรรให้กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัว พี่น้องครับจึงขอเชิญชวนให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะเข้า Daniel's Plan นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่อาจารย์ดานีได้นำเรื่องนี้เข้ามาในคริสตจักรฉะนั้นในสรุปครับองค์ประกอบของการทำ Daniel Plan นะครับมี ห้า F นะครับ F แรกก็คือ Faith ก็คือความศรัทธา F ที่สองก็คือ Food คืออาหาร F ที่สอง สามก็คือ Fit การออกกำลังกายครับ F ที่สี่ก็คือ Focus การจดจ่อและ F ที่ห้าก็คือ Friend หรือกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนที่สำคัญนะครับเพราะว่ากลุ่มเพื่อนนั้นเป็นเรียกว่ามีความกดดันมีแรงจูงใจนะครับให้เราสามารถที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายได้วันนี้เราอยู่ในวันแรกนะครับอดอาหารเพื่อได้ฟังและได้ยิน อดอาหารเพื่อได้ฟังและได้ยิน ดาเนียลบทที่สิบข้อสิบสองนะครับ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าดาเนียลเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้ตั้งใจจะเข้าใจและถ่อมลงต่อพระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่านและข้าพเจ้ามาด้วยเรื่องถ้อยคำของท่าน โปรดฟังครั้งครับ แล้วท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าดาเนียลเอ๋ยอย่ากลัวเลยเพราะตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้ตั้งใจจะเข้าใจ และถ่อมลงต่อพระเจ้าของท่านนั้น พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน และข้าพเจ้ามาด้วยถ้อยคำของท่าน พี่น้องครับหัวใจสำคัญของการอดอาหารแบบดาเนียลก็คือต้องตั้งใจครับ ตั้งใจที่จะเข้าใจ พระคัมภีร์ใช้คำว่าตั้งใจที่จะเข้าใจ ซึ่งหมายถึงการใคร่ครวญ หมายถึงความปรารถนาและหมายถึงการตั้งหมายเป้าหมายมุ่งไปตรงไปที่พระเจ้าครับ สี่สิบวันนี้พี่น้องครับเป็นวันแห่งความท้าทายครับ แม้ว่าในระหว่างทาง ท่านอาจจะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆและความท้าทายที่จะล้มเลิก ความท้าทายที่จะเบี่ยงเบน พระเจ้าจะทรงเปิดเผยบางสิ่งบางอย่างให้เราได้เรียนรู้ครับ และนั่นจะเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณและจิตใจของเราด้วยฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง ด้วยความตั้งใจ ฝึกไว้ก่อนครับคิดไว้ก่อนครับว่าเราจะเจออะไร และเราจะเจอแบบไหนเราจะหลบเลี่ยงมันได้ยังไง พี่น้องครับนั่นคือหลุมพรางกับดัก แต่ว่าถ้าเราเจอในสิ่งที่ดีที่พระเจ้าเตรียมไว้พี่น้องครับนั่นคือการขอบคุณพระเจ้า เทศกาลเข้าสู่ธรรมสี่สิบวันนี้นะครับที่เราตั้งใจจะเติบโตวันนี้เป็นวันพุธรับเท่าเป็นวันแรก เราจะต้องตั้งใจเติบโตในศรัทธาในความเชื่อในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าครับ และตั้งแต่วันแรกนะครับพี่น้องลองถอยกลับไปนะครับที่เราตั้งใจจะเอาหัวใจของเราเอาชีวิตของเรามามอบให้กับพระเจ้ารับเชื่อในพระเยซูตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าใจตั้งใจที่จะเอาหัวใจของเรามาหาพระเจ้าเราสามารถเดินและก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจครับว่าพระเจ้าจะทรงเดินร่วมทางกับเราแน่นอนครับพระเจ้าเชื้อเชิญเราให้เราเดินร่วมทางกับพระองค์ทุกวัน แต่วันนี้เป็นวันพุธรับเท่าเป็นวันเริ่มต้นของสี่สิบวันแห่งเทศกาลเข้าสู่ธรรม เราควรจะต้องเป้าตั้งเป้าหมายครับ เป้าหมายของการอดอาหารอธิษฐานครับ อดอาหารแล้วจะต้องอธิษฐานด้วยนะครับ นะอดอาหารแล้วไม่อธิษฐานนี้ก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะครับได้แค่ร่างกายอย่างเดียวอดอาหารแล้วไปทำอย่างอื่นก็ไม่มีประโยชน์กับฝ่ายจิตวิญญาณนะครับอดอาหารต้องอธิษฐานด้วย พี่น้องครับตลอดช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมสี่สิบวันนี้หากเราอยากจะใกล้ชิดกับพระเจ้าแล้วหากเราอยากจะมีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระองค์แล้วอยากจะเชื่อฟังพระองค์มากขึ้นแล้วตั้งใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ลดทอนความอยากความปรารถนาของตัวเองมุ่งมั่น คำว่ามุ่งมั่นนี่สำคัญนะครับมุ่งมั่นมุ่งตรง มุ่งมั่นมุ่งตรงตั้งใจ ตั้งใจที่เข้าใจพระเจ้ามากขึ้น และถ่อมใจลงแสวงหาพระเจ้านะครับ ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา การอดอาหารในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทรมานร่างกายแต่เป็นการแสวงหาความเข้าใจตั้งใจที่จะเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้า ตั้งใจที่จะเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรานะครับ ในการอดอาหารครั้งนี้ขอเราอธิษฐานในวันแรกนี้ขอพระเจ้าช่วยเปลี่ยนวิธีการอธิษฐานของเราช่วยเปลี่ยนวิธีกินอาหารของเราช่วยเราเอาหูของเราฟังเสียงพระเจ้าจดจ่อกับสิ่งที่ดีที่สุดครับ อย่าไปจดจ่อสิ่งที่เราอยากเราปรารถนาตามเนื้อหนังของเรา ให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ใช่แค่การพูดไม่ใช่แค่วาทกรรมเท่านั้นแต่เป็นการหยุดนิ่งและฟัง พระเจ้าพูดกับเราและ นำไปปฏิบัติ พี่น้องครับแดเนียลตั้งใจอดอาหารเพื่อพิสูจน์ชีวิตของท่านที่เดินกับพระเจ้าให้กับคนอื่นๆคนทั้งโลกได้เห็น อย่าลืมนะครับว่าแดเนียลอยู่กับใคร แดเนียลนั้นอยู่กับพวกมีเดียเปอร์เซียนะครับอยู่กับพวกบาบิโลนนะครับ พี่น้องครับนั่นคือมหาอำนาจของโลกในสมัยนั้นแล้ว นักวิชาการต่างๆนักการศาสนาต่างๆนักปรัชญาต่างๆที่ดีที่สุดเก่งที่สุดอยู่ที่นั่นหมด แดเนียลนั้นเป็น ผู้ชายเชลยชาวยิวที่ถูกกวาดต้อนมา ตั้งใจอดอาหารเพื่อพิสูจน์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือสรรพสิ่งทุกอย่างเหนือประชาชาติทุกอย่างเหนือมหาอำนาจทุกอย่างในโลกนี้ พี่น้องครับ พระเจ้าของเราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ในตลอดชีวิตของดาเนียลนั้น ไม่ใช่แค่การอดอาหารนะครับท่านเดินไปกับพระเจ้าเป็นการเอาชีวิตของท่าน มอบวางไว้ในหัตถ์พระเจ้าครับ ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และพระเจ้าสัญญากับดาเนียลว่าตั้งแต่วันแรกที่ท่านจะเข้าใจ ตั้งแต่วันแรกที่ท่านตั้งใจจะเข้าใจทอมลง ต่อพระพักตร์พระเจ้านั้นพระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่านครับ พี่น้องครับพระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของท่าน ความตั้งใจที่จะแสวงหาพระเจ้าความตั้งใจที่จะเข้าใจพระเจ้าความตั้งใจที่จะรู้จักกับพระเจ้านั้น เกิดขึ้นตลอดชีวิตของดาเนียล พระเจ้าทรงฟังถ้อยคำของเขาตลอดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย พี่น้องครับดาเนียลแสวงหาการเข้าใจจากพระเจ้าและถ่อมชีวิตของท่านลง เพื่อฟังเสียงของพระเจ้า และพระเจ้า ได้ยินคำร้องทูลของแดเนียลและตอบสนองครับ พี่น้องครับตาของเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าหรือเปล่า ทุกวันนี้ตาและหูของเราจดจ่ออยู่ที่พระเจ้าหรือเปล่า เรา ใช้ตาฝ่ายวิญญาณของเราอ่านพระคัมภีร์และได้เห็นพระเจ้ามากขึ้นไหม เราได้หูใช้หูของเราฟังพระวจนะของพระเจ้า ฟังพระสุรเสียงของพระองค์และเราเข้าใจรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นไหม เรารู้ว่าพระทัยของพระองค์เป็นยังไง เรารู้ว่าพระประสงค์ของพระองค์เป็นยังไงกับชีวิตของเราเปล่า ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพานะครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในเช้าวันนี้ ที่พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้จากชีวิตของดาเนียลว่าเขามีความตั้งใจที่จะเข้าใจ และถ่อมใจลงต่อพระเจ้า พระเจ้าฟังคำ ของท่าน ขอบคุณพระเจ้าที่ ชีวิตของแดเนียลนั้นเป็นตัวอย่างกับพวกเราทั้งหลายทุกคนในการอดอาหารอธิษฐาน ในการอดอาหารที่จะแสวงหาพระเจ้า อดอาหาร เพื่อได้ฟังและได้ยินพระองค์ จึงอธิษฐานกราบทูลขอสิ่งนี้จะเป็นของพวกข้าพงหลาย เป็นของพี่น้องของข้าพงหลายด้วยเถิด กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรครับพี่น้องโปรดอย่าลืมนะครับ อดอาหารอธิษฐาน
ได้ยิน เสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตจากกางเขน ขอพระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร แต่ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาป พระองค์ประทานเรี่ยวแรง มาดแม้นชั่วช้าเลวทรามปานใดโปรดให้ สะอาดผ่องใส ขอพระองค์เม ตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร พระองค์สัญญาแน่นอน แก่ผู้ จงรักภักดี มารร้ายไม่อาจจะมาย่ำยีเพราะว่า พระองค์คุ้มครอง ขอ พระองค์เมตตา ข้า มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร